โลกธรรมนั้นมันก็เป็นธรรมดาของโลกนั่นแหละนะ มีการได้ก็มีการเสียนะเรียกว่ามีลาภก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศนะ ได้รับการสรรเสริญก็มีถูกนินทานะมีความสุขก็มีความทุกข์ นะควบคู่กันไปนี่ก็โลกธรรมเป็นธรรมของโลก ตราบใดที่ยังอยู่ในโลกก็จะต้องถูกโลกธรรมเนี่ยกระทบใจ นะอยู่ร่ำไปนะ ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนขัดเกลาตนเองได้ดีพอไม่มีความมั่นคงจากภายใน เราก็จะหวั่นไหวไปตามโลกธรรมที่เกิดขึ้นนี่แหละ ก็เกิดแรงเหวี่ยงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเกิดความพอใจไม่พอใจ นะ ก็ให้เรียนรู้เท่าทันกิเลสในใจตัวเองนะ ฝึกที่จะสั่งสร้างความมั่นคงจากภายใน เหมือนต้นไม้ที่ต้องหยั่งรากลงไปและเติบโตจนแข็งแรงสูงใหญ่ ระผิบานออกมานั่นเองนะ ทุกคนก็มีเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะอยู่ในใจ การที่เราจะสร้างความมั่นคงจากภายในก็คือการฝึกฝนขัดเกลาตนเองนะ ด้วยสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะ หยั่งรากลงไปนะ กายคตาสติเนี่ยเปรียบเหมือนแผ่นดินนะ การที่จะหยั่งรากก็หยั่งรากลงในแผ่นดินก็ทำความรู้สึกตัวให้มากนะ ทำให้มากเจริญให้มากนะ จนหยั่งเข้าสู่สภาวะธรรมต่างๆมีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงจากภายใน สร้างความมั่นคงสามารถทำที่พึ่งให้แก่ตนเองได้นะ เมื่อพึ่งตนเองได้ก็จะสามารถพึ่งพระธรรมได้นั่นเองนะ